สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เจอของสายแดกอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่บ้านป้าไม้คือเก่าพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าไม้จ้า เฮ็ดหยังนี่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พี่น้อง
จะมีไก่แล้วก็มีอันปลาหมึกแก้วจ้า เส้นเอาเส้นใหญ่เฮ็ดจ้า
เส้นใหญ่เฮ็ดเนาะ
แม่น
มาเบิ่งกันพี่น้อง
เส้นใหญ่
อันไป ขายดี บ่มีเวลาไปหาสายแดกบัดนี้ สายแดกมาหาบัดนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาพี่น้องเอ้ย นี่อยู่บ้านป้าไม้บัดนี้เนาะ
เปลี่ยนกัน
มีดนี่ก็บ่คมคือกันกับบ้านสายแดกอีกบ่
จ้า
โอ้ บ้านผู้หญิงเนาะพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้บ่
เออ บ้านผู้หญิง อ่ะ แล้วมีหยังแน่ นี่บ่ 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 เตรียมไว้บ่
จ้า
เอา
เตรียมแล้ว
ผัดเลยเนาะ
จ้า
อ่ะ ลงน้ำมันแล้วพี่น้อง บ่แม่นน้ำมันไฟ <laughs> ลงน้ำมัน
หอมแดงด้วยจ้ะเออ
หอมแดง
หอมแดง
ก็หอมแดงนั่นล่ะ อ่ะ พี่น้อง
หอมแดง
มันจากมืดหน่อยหนึ่งเนาะ ในครัว
ในครัวมืดเนาะ
มืดหน่อยหนึ่ง
น้ำมันดีๆ น้ำมันก็ดีๆ น้ำมัน หอมแดงใส่มันสิแซ่บจ้า มันก็หวานนำ มันก็หอมนำนะจ้า หอมแดงเฮาอะ
ผัดคั่วไก่นะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
คั่วไก่ง่าย
อันพวกเจ้าก็สิจำได้พี่น้องว่าแม่นไผเฮ็ดเนาะ เสียงอันกระทะกับไอ้ตะหลิวนี่ ข้อยจนเมื่อยพี่น้องเลย ก้องแจ้งก้องแจ้ง เอา ผัดแล้วบัดนี้พี่น้อง เส้นใหญ่ลงแล้ว ใส่หยังอีก เว้าไปนำ ไก่
ไก่จ้า
ก็สิใส่ไก่ตัวเนาะ ก็ใส่หมูก็เป็นผัดคั่วหมูเนาะ
ปลาหมึกแก้วจ้า
ปลาหมึกแก้วพี่น้อง เว้ากวนกันจังซี่เลยพี่น้อง สายแดก
อันนี้เฮ็ดให้สายแดกกินนะจ้า บ่ได้เฮ็ดขาย อันนี้
เฮ็ดกินแล้วกัน ก็สิตำบักหุ่งพี่น้อง มาหากันบ่มีอันน่ะ ต้องมีปลาร้า อ๋อ แล้วก็ป้าไม้เพิ่นก็ขายส้มตำนำเด้อพี่น้อง ขายส้มตำใส่ปลาร้าสายแดกนั่นแหละจ้า ก็ธุรกิจน้อยๆ เล็กๆ กันเนาะ
จ้า ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะจ้า
จ้าอยู่ซื่อบ่เป็นดอกคนเฮาอะ คนอยู่ซื่อๆก็คือคนนอนเนาะ
แม่คนอยู่ซื่อคนนอน
อันนี้บ่นอนแหม เลยบ่อยากอยู่ซื่อๆ
ทั้งเข้ามาแห่งขยันจ้า บ่มีผู้ใดหาให้กินเด้ ต้อง ซอยเจ้าของเองจ้า
อ่า
มีแต่แม่บ้านแต่ว่าบ่มีพ่อบ้านจ้า
อ่า บ่ต้องก็ได้ดอกพ่อบ้านนะ เดี๋ยวนี้ก็เจ้าบ่ฮิตกันแล้วพี่น้อง
บ่มีพ่อบ้านนำเพิ่น สวยซื่อๆสวยบ่เสร็จ
อืม แต่จูบหอมเนาะ จูบหอมอยู่
จูบหอมอยู่
ว่ากันไปพี่น้องคุยกันไปร่วมกันไป ก็คล้ายๆผัดไทยเนาะป้าเนาะ
คั่วไก่
คล้ายๆคล้ายๆกันพี่น้องคล้ายๆผัดไทย แล้วเสียงคนพี่น้องเอ้ยตะหลิว
เอาไปลวกที่ป้าใหม่ไปเลย
ปะ ปาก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 เลยอ่ะ
บ่เน้นผงชูรสเด้อจ้ากับข้าว
เพิ่นบ่ค่อยใส่ผงชูรส
บ่เน้นผงชูรสจ้า
ขั้นผัดไอ้เขาว่าอะไรอาหารไทยเพิ่นบ่ค่อยใส่ผงชูรสพี่น้องแต่ถ้าอาหารอีสานนี่ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
แม่นอยู่ ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> เพื่อกันแล้วเพื่อกันแล้ว อ่ะใส่อย่างแน่ว่าไป
ตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง
น้ำซอสค่ะ
เออมีซอสต่างหากบ่
จ้า
อืม
โอ้จะมันหอม
อืม ยกซะเพียงบัดนี้
ยกเสื้อเป็นยังไงฮะ
อืม
ยกมันโอ้
หอมเลยเนาะก็สิยกเลยตัวบ่ต้องใส่ กูน่ะพี่น้องเจ้าเบิ่งดูนี่เจ้าให้ได้เฮ็ดกับเขาวน่ะ
ไม่สั่นก็สิบ่แซ่บ
สายแดงมันต้องลบเด้พี่น้องข่อยย้านถึกศอก ต้องลบพี่น้อง บ่ลบบ่ได้
รถตะหลิวกับอันนี้ก็ หลายกิโลล่ะ
เออ แม่น
กับตะ กระทะ
ไปนอนมื้อแลงสิบ่ได้เอาอันนั้นแขนศอกเงื่องไว้บ่ปวดปวด
ปวดว่าดิ
อืม
โอ้ทำงาน
อืม อ่ะพี่น้องก็น่ากินคือละวาอีหลีนี่พี่น้องเลย ว่ากันไป มีแต่กินกับกิน บ่ลงก็บ่แม่นว่าบ่กินพี่น้องกินคือเก่าพริกไทยใส่พี่น้อง
พริกไทยด้วยจ้า พริกไทยแซ่บ กินกับอัน น้ำจิ้มนี่จ้าซอสพริก
อ๋อซอสพริก เคยไปกินอยู่ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง แต่แดกก็ได้อาหารไทยบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกแต่ว่าถ้าไปนำมาเพื่อนร่วมงานน่ะเขานั่งกินมีหยังแหน่ว่าซั่นก็กินนำกัน นั่งกินคือเพิ่น อ่าน่ากินพี่น้องน่ากินนะ
โอ้
หน้าตาสีสัน หน้าตาสวยคือกันกับคนเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้อง
อืม หวานส่ำนี้ล่ะ แซ่บแล้ว
ได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง ทีนี้เราก็มาใส่จานเลย อ๋อ สวยงามพี่น้อง
กินกับผักอันนี้จ้ะ มันเข้ากัน
อ๋อ แม่นอยู่ หอมคือเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ พู้นแล้ว ให้อีกพี่น้อง ให้คู่อีกพี่น้อง คู่อีก นี่อ่ะ นี่พี่น้อง
เดี๋ยวซอสจานไปเลยบัดนี้
งามเลยพี่น้อง สวยงาม สวยงามคักพี่น้องเอ้ย
จิ้มใส่นะ
ให้เพิ่นแต่งหน้าให้ก่อนพี่น้อง บ่ได้แต่งหน้าข่อยเด้อ แต่งหน้ากับเขาวนี่ล่ะ ขายดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาคือเห็นนี่แหละ ปกติป้าไม้เพิ่นสิผู้งามเนาะ สวย เพิ่นบ่ค่อยได้แต่งตัวเลย เพราะเพิ่นเป็นแม่ค้า เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เฮาไปกินกันเลยจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้อง มากินกันเลยบัดนี้ อ่ะ หนูชิมดูดิ อร่อยไหมลูก ลองชิมดูดิ ของป้าฝีมือ ใส่ซอสด้วย เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไอ้ น่ากินคือเพิ่นว่าอีหลี
ถ่ายเป็นจานให้หน่อยนะ ดูให้หน่อย
นี่ไง
คั่วไก่อะ
อร่อยมาก
ถ่ายเป็นจานหน่อย
พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่แถวสะพานใหม่ก็ทักทายมาเด้อจ้า ร้านป้าใหม่จ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย ผู้ใดเข้ามาติดตามชมก็ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้า สวัสดีจ้า